สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ ก็เจอกับอาจารย์น็อตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีเรื่องที่จะต้องฝากให้คิดนะครับ ในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแนะแนวนะครับ ที่เราสอนอยู่ทั้งหมด สาม ด้านนะครับ ส่วนตัวสังคมการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพนะครับ ซึ่งเอาวันนี้เราจะเข้าเรื่องนะครับ ก็คืออาเซียนศึกษาและอาชีพแห่งโลกอนาคตนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาถึง เจ็ด หรือ สิบ นาทีนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นการสร้าง mindset แล้วก็ให้ความรู้นะครับ นอกห้องเรียนให้กับลูกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งแรกเนี่ยอาเซียนเราก็ต้องเข้าใจนะครับ ว่าเออพื้นที่ของทวีปเอเชียเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของอาเซียน ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆนะครับ ถ้าเรามองในภาพแบบเอ่อเขาเรียกอะไรภาพขนาดมหภาพนะครับ คือภาพขนาดใหญ่ของ World Economics หรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยอาชีพในอนาคตเนี่ยมันเกิดการ disruption หรือการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อนข้าง มีนัยยะสำคัญนะครับ ที่จะมีการรบกวนแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับ โดยเฉพาะสถานการณ์โควิด สิบแปด เดือนนี้นะครับ ที่เป็นตัว catalyze ก็คือ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่คลื่นลูกที่สี่นะครับ the fourth wave เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่ยังมีทักษะเดิมอยู่แล้วไม่ได้เรียนรู้ทักษะใหม่นะครับ การ disrupt ครั้งนี้ท่านจะตกงานแล้วไม่สามารถกลับไปสู่การประกอบอาชีพได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณครูก็ฝากความวิตกกังวลนะครับ แล้วก็ฝากให้ปรับตัวอย่างมีสตินะครับ อันนี้สำคัญเลยเนาะเอาล่ะขอเข้าภาพแรกนะครับ สิ่งที่ลูกๆจะต้องทราบก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องทราบว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ย เรากำลังจะเข้าสู่โครงสร้างอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เข้าใจง่ายๆก็คือ ฐานนะลูกพีระมิดนะครับ รูปแบบของพีระมิดเนี่ย ถ้าเรามีเด็กที่สูงวัยหรือคนที่ทำงานนะครับ ในช่วงของวัยที่เป็นคนทำงานมากๆเนี่ยเราก็จะไปดูแลเด็กเล็กๆนะครับ แล้วก็ไปดูแลคนแก่ที่มีปริมาณน้อยกว่าได้ไม่ลำบากเศรษฐกิจก็จะเติบโตนะครับ แล้วคนที่แบบเออเพิ่งแต่งงานเพิ่งเติบโตเนี่ยก็จะมีการสร้างบ้านการกินการใช้การซื้อรถใหม่การอุปโภคบริโภคเศรษฐกิจนะครับ หรือ economics เนี่ยมันก็จะ หมุนวนนะครับ แล้วก็เติบโตเป็นเป็นการเติบโตของเศรษฐกิจด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง เศรษฐกิจเนี่ยมันเกี่ยวกับอาชีพที่เราจะประกอบนั่นเองนะครับ ซึ่ง ในอีกไม่นานนี้นะครับ ประเทศไทยก็จะเข้าสู่สังคมชราภาพนะครับ สังคมคนแก่ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ในเรื่องของข้อมูลนะครับสำนักงานสถิติแห่งชาติให้มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอีกไม่นานเนี่ยเราจะเริ่มเข้าสู่สังคมที่มีคนแก่มากกว่าหรือเท่ากับคนทำงานนะครับ แล้วมีคนเด็กที่เป็นฐานเนี่ยเกิดน้อยมากนะครับจะคล้ายๆกับญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นมีข้อดีนะครับ ก็คือคนญี่ปุ่นรู้จักออมนะครับ แล้วคนญี่ปุ่นก็เอาตรงๆนะครับ เราต้องพูดตรงๆว่าเขามีความรู้มากกว่าเรา แล้วก็เก่งกว่าเราในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเขามีในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วเขาก็ส่ง รูปแบบของเทคโนโลยีนวัตกรรมการขับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถยนต์เนี่ยเข้ามาในประเทศด้อยพัฒนานะครับหรือเราจะเรียกกำลังพัฒนาก็ได้นะครับเช่นประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆที่เขามาตั้งโรงงานนะครับเขาปั๊มขายใช้แรงงานของเราแล้วเขาก็เอากำไรส่วนมากกลับไปที่เหลือก็เศษเงินก็ให้กับคนในประเทศนั้นนะครับแล้วก็ทิ้งมลภาวะกับทรัพยากรไว้ให้นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นความเป็นจริงที่เราจะต้องพูดกันให้มันตรงไปตรงมานะครับดังนั้นอีกไม่นานเนี่ยก็จะเกิดการย้ายฐานการผลิตนะครับแล้วก็ทิ้งประเทศไทยไปอย่างมีนัยสำคัญอยู่แล้วนะครับแล้วประเทศไทยก็จะเอ่อเอาตรงๆว่าตอนนี้ทุกทุกทุกบริษัทนะครับที่เป็นบริษัทต่างประเทศเนี่ยเริ่มโยกย้ายการลงทุนไปอยู่ในหลายๆประเทศเช่นเวียดนามหรืออินเดียนะครับซึ่ง โครงสร้างประชากรของเวียดนามเนี่ยเนาะกำลังจะมีคนหนุ่มสาวมากกว่าคนไทยซึ่งเขากินเขาใช้เขาผลิตรถยนต์เสร็จปั๊บเขาขายให้คนเวียดนามนึกภาพไหมครับไม่ต้องแบกรถยนต์ที่ผลิตเสร็จจากไทยไปเวียดนามดังนั้นการย้ายฐานการผลิตในรอบนี้แล้วก็เปลี่ยนนวัตกรรมด้วยกลายเป็นรถไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นโอกาสตกงานและโอกาสที่เศรษฐกิจของประเทศไทยจะทรุดหนักอย่างยิ่งในระยะยาวนะครับมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเราสูญเสียความรู้ความสามารถในเรื่องของโน้ตฮาวด้านนวัตกรรมเราไม่มีเลยนะครับแล้วก็ภาษาไทยเป็นภาษาหลักของประเทศนะครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้ภาษาที่สองและภาษาที่สามของคนไทยนั้นเอาตรงๆก็ค่อนข้างจะเอออ่อนด้อยนะครับพอพูดตรงๆเนาะเพราะฉะนั้น การไปเติบโตที่เวียดนามเนี่ยหลายๆบริษัทย้ายไป การผลิตไปที่นู่นแล้วย้ายฐานการผลิตไปที่นู่นนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยจะค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะครับและอีกภาพหนึ่งที่คุณครูค่อนข้างตกใจนะครับอันนี้ดูไว้แล้วให้ลูกคิดอย่าเพิ่งตกใจกับข้อมูลนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดว่าเราจะแก้ยังไงครูคงไม่โลกสวยนะครับว่าเฮ้ยถ่ายธงชาติอาเซียนประเทศไทยแต่งชุดไทยลำไปลำมานะครับเอ่อสิงคโปร์แต่งชุดอย่างนั้นพูดอะไรอ่ะอะไรสวัสดีสบายดีมิงกะลาบาอะไรของเธอนะเอออันนั้นมันคงเป็นแบบเออการเรียนรู้แบบเด็กอนุบาลนะครับซึ่งมันก็ใช้ได้เนาะแต่ว่า เราควรจะมีภาพที่ที่เห็นโปรเจกต์ที่กว้างกว่านี้นะครับเช่นเนี่ยสิ่งนี้นะครับก็คือเรากำลังจะคุยในเรื่องของอ่า Silk Road นะครับก็คือถนนสายเส้นทางสายไหมนะครับที่อินเดียหรือที่ไชน่าประเทศจีนเนี่ย กำลังจะสร้างนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยจุดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น train หรือทางรถไฟนะครับทางบกที่วิ่งด้วยรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจากจีนนะครับลากไป ลอยต่อช่วงอินเดียนะครับไปอาณาจักรเปอร์เซียลากผ่านรัสเซียเล็กน้อยแล้วไปลงที่ยุโรปนะครับแล้วก็ลากลากไปติดกับทางพวกอียิปต์อะไรเลยตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นภาพที่ ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็น่าน่าวิตกกังวลนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าเส้นทางสายไหมทางเรือในโลกเราจะเห็นเลยว่ามันลากเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับถ้าถ้าสูงภาพชัดเนาะแต่ว่ามันไม่ผ่านประเทศไทยนะครับดังนั้นถ้าเราจะคุยกันที่ความจริงจริงๆเนี่ยระบบโลจิสติกของไทยนะครับเอ่อเราไม่สามารถเชื่อมต่อกับการค้าเส้นใหญ่ที่สุดของ ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ ตามหลักวิวิชาดาวเก้ายุคได้เลย อยากรู้ดาวเก้ายุคเป็นยังไง ไป search เองนะครับ อันนี้เราคุยขำๆก่อนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าครับ ก็คือมันผ่านเมืองสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ผ่าน เวียดนามนะครับ แต่ว่ามันไม่เข้ามาในอ่าวไทยเห็นไหมครับ เขาวกลงนี่เลยกัวลาลัมเปอร์แล้วตีไปเส้นอื่นเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เรือสินค้าขนาดใหญ่จะไม่ลงประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเรากำลังจะประสบกับเขาเรียกอะไรอะ ปัญหาทางเศรษฐกิจในระยะยาวนะครับ แล้วก็สูญเสียความได้เปรียบทางการค้าอย่างมีนัยสำคัญด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าเฮ้ยภาพอย่างนี้มาเนี่ยลูกๆคือรุ่นต่อไปนะครับ อาจารย์อาจจะเป็นรุ่นแก่กว่า แต่จริงๆแล้วเราคือคนรุ่นเดียวกันที่กำลังเจอกับพายุเศรษฐกิจที่เป็นคลื่นลูกเดียวกันอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันรุนแรงมากนะครับ มันรุนแรงมากพอที่จะเกิดการ disrupt ทุกอย่างได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เรากำลังจะเริ่มทำได้แบบไร้พรมแดนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะโยกย้ายตัวเองไปต่างประเทศ แต่หมายถึงอาชีพปัจจุบันมีอาชีพที่สามารถทำแบบไร้พรมแดนได้ เช่น การใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที หรือ Internet of Things นะครับ การเขียนแอปพลิเคชันนะครับ หรือเขียนโปรแกรมสั่งให้สิ่งต่างๆทำงานโดยโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ภาษา Python นะครับเป็นภาษาของการฝึกเขียนโปรแกรมและการสั่งให้ เอ ไอ ทำงานหรือจัดการอัจฉริยะลูกๆต้องเรียนนะครับ แล้วเป็นภาษาที่สำคัญจะ อาจจะเป็นภาษาที่สำคัญที่สุดในโลกในอนาคต คือภาษาที่เรากำลังจะสั่งคอมพิวเตอร์ หรือคุยกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ลูกๆต้องเข้าใจนะครับ ภาษา Python ก็จะเป็นสูตรและเป็นการคำนวณนะครับ ซึ่งว่างๆต้องต้องฝึกเรียนมันจะใช้กับสูตร Excel คล้ายๆนะครับ แต่ว่ามันอาจจะละเอียดกว่าเล็กน้อยนะครับ เราก็ต้องเรียนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกๆค่อยสืบเสาะไปหาวิชาภาษาที่มันอาจจะลึกซึ้งกว่านี้นะครับ แล้วเอาไปปรับใช้กับชีวิต แต่ถ้าใครไม่เรียนนะครับ ต่อไปจบเลยนะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะครับ ซึ่งภาษา Python พวกนี้ก็จะเป็นภาษาเบสิกหรือพื้นฐานนะครับ ในการควบคุมแขนกลอัจฉริยะ หรือหุ่นยนต์ หรือการทำงานการปั๊มน้ำอัตโนมัติ การถ่ายกล้องอัตโนมัติ อะไรพวกนี้แม้แต่โดรนนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยมันจะมีความสำคัญนะครับ ดังนั้นอาเซียนกำลังเปลี่ยนนะครับ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแบบแบบที่ประเทศไทยเคยติดธงโบกไปโบกมานะครับ แต่มันเป็นการเปลี่ยนเชิงความรู้และโน้ตฮาวนะครับ ดังนั้น ลูกๆจะต้องดูแลสิ่งเหล่านี้นะครับ ก่อนที่มันจะ disrupt เรานะครับ อย่าถามครูเลยว่าหนูควรทำอย่างไร แต่หนูควรจะเป็นผู้หาความรู้ในอินเทอร์เน็ตให้มากที่สุดนะครับ และพัฒนาตัวเองไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนทุกมุมโลก อินเทอร์เน็ตเข้าถึงมือถือ เราน่าจะมีเกือบทุกคนนะครับ ดังนั้นเรียนรู้ก่อนที่เราจะไม่มีเวลานะครับ ดังนั้นก็ขอให้ดูแลตัวเองในเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นอาทิตย์ที่ สิบสาม เนาะก็ขอให้ลูกๆเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของการเช็คชื่อเนาะแต่ว่าความรู้ตรงนี้ครูฝากไว้ให้คิดแล้วเป็นการฝากไว้เพื่อการต่อยอดนะครับ ไม่ใช่หยุดเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ ให้กำลังใจกับผู้ที่อาจจะยังปรับตัวไม่ได้กับยุคต่อไปด้วยนะครับ แต่สำหรับรุ่นเราถ้าทำไม่ได้นะครับ หางานได้ยากมากนะครับ อันนี้เป็นความห่วงใยที่คุณครูห่วงจริงๆนะครับ ดังนั้นการเรียนรู้นอกห้องเรียนแล้วก็การเรียนรู้ในโลกยุคใหม่ที่การศึกษาอาจจะตามลูกๆ ตามไปสอนลูกๆไม่ทันนะครับ ก็คือเราต้องหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ อันนี้เน้นย้ำเนาะ สำหรับวันนี้อาจารย์น็อตไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ